สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลม Alisamagiciantarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการส่องแฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนะคะ 1-15 ธันวาคม 2564 นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ตุลและก็กุมนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ ดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พลังงานในไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ หากได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนเก่าๆของเพื่อนๆชาวธาตุลมค่ะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เรามาดู Main Energy ของเพื่อนๆกันก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ King of Swords ค่ะ มีพลังงานของ Page of Pentacles มีพลังงานของ Ace of Cups มีพลังงานของ Ten of Swords และมีพลังงานของ The Magician ค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ King ถือดาบนะคะ ในช่วงเวลานี้เองค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุลมเองนะคะ อาจจะกำลังรู้สึกถึงความเข้มแข็งนะคะ การตัดสินใจบางคนเริ่มตัดสินใจอะไรได้ บางคนเริ่มลุกขึ้นมาแข็งแรง ยืนหยัดนะคะ ชัดเจนกับความรู้สึกหรือการตัดสินใจของเราเนาะนะคะ บางคนมีความ รู้สึกที่แบบเราอยากจะชัดเจนกับจุดยืนของตัวเองนะคะไพ่ใบนี้บางคนเองอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ บางคนอาจจะเครียดได้ด้วยนะคะ บางคนภายนอกอาจจะดุๆนะคะ เป็นช่วงเวลาของการคิดนะคะ คิดทบทวนอะไรบางอย่างในพื้นที่ของตัวเองก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะคือคนที่เก่งนะคะ คนที่เข้มแข็ง บางคนอาจจะ มีการแสดงออกแบบเหมือนแบบไม่ค่อยสนนะคะ ไม่ค่อยสนใจนะคะ บางคนแบบแสดงออกแบบเย็นชานะคะ แต่ว่าภายในเป็นคนที่ บอบบางนะ บางคนอาจจะมีความแบบหวั่นไหวทางอารมณ์ภายในใจลึกๆเนาะนะคะ บางคนใจบางนะคะ ไพ่ใบนี้นะ คิงถือดาบนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เพื่อนๆแบบ มีความเป็น King of Swords นะคะ มีความเป็นตัวตนของธาตุลม มากๆเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมามาดูว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมเองนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะดีลอยู่กับเด็กถือเหรียญเนาะนะคะ บางคนอาจจะมีคนรักที่เป็นคนที่เด็กกว่าเราก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนแต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความขยัน บางคนมีความหนักแน่นนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ขยันนะคะ ขยันเก็บเงิน ขยันทำงานนะคะ เป็นคนที่มีความหวังแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ใช้ได้เลยทีเดียวเนาะนะคะ ในบางคู่บางคนเอง มีไพ่1ถ้วยและ10ดาบนะคะ และ The Magician เพื่อนๆบางคนเองนะคะ ในอดีตอาจจะเคยดีลกับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ มีพลังงานของดาบเนาะนะคะ ชาวเมถุนตุลกุมนะคะ Magician คือชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรอบรู้ฉลาดชอบเรียนรู้มีปฏิภาณไหวพริบดีนะคะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วก็ชอบบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะบริหารเสน่ห์แต่ทำยังไงได้ล่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบมีคนเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอนะคะ มีคนเข้าอยากมาอยากแบบเรียนรู้อยากสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันมีความรู้สึกให้กันมากเลยนะคะไพ่1ถ้วยนะคะ รักมากชอบมากนะคะ แต่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกเราทั้งคู่นะคะอาจจะต้องดูห่างๆกันไปนะคะ หนึ่งในเหตุผลนั้นนะคะหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการถูกแทงข้างหลัง หรือการถูกหักหลังนะคะ หรือการถูก คนรักอะค่ะไม่ซื่อสัตย์เนาะนะคะ หรือว่าทำให้เราเสียใจนะคะ บางคนค่ะอาจจะมีเป็นประเด็นนะคะในเรื่องของ ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ในอดีตนะคะที่ ให้ความสำคัญนะคะกับเพื่อนฝูงกับการทำงานกับการเรียนหรือการพัฒนาตัวเองมากกว่านะคะ บางคนอาจจะ enjoy กับการใช้ชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะดูห่างๆไปก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะคะ ในบางคู่บางคนเนาะนะคะ ขอขยายไปนึงให้ไพ่10ดาบหน่อยค่ะไพ่10ดาบคืออะไรเอ่ย มีไพ่ของ8ถ้วยนะคะ ขยาย10ดาบได้8ถ้วยนะคะ สื่อถึงว่าในอดีตของเพื่อนๆนะคะ บางคู่บางคนเองนะคะ สิ่งที่ทำให้เราเสียใจเจ็บหนัก นอนไปจมกองเลือดขนาดนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ไม่มีสถานะก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนเองเนาะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความรู้สึกให้มาก หากเป็นเรานะคะที่ถูกแทงข้างหลังนะคะ หรือว่าถูกคนรักค่ะเขาทำให้เสียใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า1นะคะ เรารักมากเราเลยเจ็บมากนะคะ เราทุ่มเทมากเพราะไพ่8ถ้วยไพ่ถ้วยคือความรู้สึกคือความรักนะคะ คือเซนส์ แต่ว่าไพ่8ถ้วยมี8ใบก็แปลว่ารักมากแต่ใบหนึ่งมันล้มลง ซึ่งใบที่ล้มลงอะค่ะก็เป็นประเด็นหรือเป็นจุดเป็นสปอตเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ และเราเลือกเดินหันหลังออกจากมันคือการตัดใจความรู้สึกน้อยใจ บางคนอาจจะน้อยใจ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น รังแต่จะทำให้เราเจ็บไปเปล่าๆ ก็เลยเลือกที่จะตัดใจเดินออกมาก็เป็นไปได้นะคะ ในบางคู่บางคนเองนะคะ เดินออกมาทั้งๆที่ยังรักนะคะ ทั้งๆที่ยังรักค่ะ เพราะว่าอยู่ในจุดที่ เราอาจจะมองว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ก็ได้นะคะ บางคนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะนั่นเองนะคะ หรือว่าคบกันคุยกันมานานค่ะ ทำเหมือนเป็นคนรักกันนะคะ แต่ว่าคนรักกันทำไมถึงรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่คนรักเลยก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาส่องเขากันนะคะ ว่าคนเก่าๆนะคะของเพื่อนๆเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนเก่าๆเป็นยังไงบ้างคะ แฟนเก่าของเราตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ไม่มั่นใจนะคะว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ช่องของแม่หมอจะใช้การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่ King of Wands ค่ะ มีพลังงานของ King of Artemis มีพลังงานของ The Holy King ค่ะ มีพลังงานของ Two of Pentacles และมีพลังงานของ Nature ในช่วงเวลานี้เองนะคะ แฟนเก่าของเรานะคะ ตัวตนของเขาได้เป็นไพ่ King of Wands ไพ่ใบนี้สื่อถึงคนที่กำลังคิดอยากจะสานต่อสิ่งที่เขากำลัง plan ไว้ เคย plan ไว้ เคยวางแผนไว้เนอะนะคะ บางคนอาจจะมี passion บางคนอาจจะเกิดไอเดีย บางคนอาจจะกำลังคิดต่อยอดสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะทำเนอะนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงคนที่มีพลังนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะ บรรลุเป้าหมายนะคะ ที่เขาได้วางเอาไว้เนอะนะคะ การมองออกไปข้างหน้าเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจออะไรใหม่ๆนะคะ ในขณะเดียวกันมีไพ่อัศวินถือดาบด้วยนะคะ บางคนเองคนรักอะค่ะอาจจะอยู่ในช่วงของการลงแข่งนะคะ แข่งขันนะคะ แข่งขันมี การได้รับอะค่ะ มอบหมายหน้าที่ให้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ จะเป็นการริเริ่มบุกเบิกนะคะ งานใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือธุรกิจของเขานะคะ หรือหากเขาเรียนอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาของการแข่งขัน เอาชนะตัวเอง เอาชนะเป้าหมายของตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงคนที่มีพลังเนอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีการตัดสินใจอย่าง รวดเร็วพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็ อาจจะเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างเครียดนะคือคนที่ เป็นคนที่เป็นperfectionist เนาะคนที่มีความสมบูรณ์แบบไปด้วยนะคะเนาะก็อาจจะมีความคาดหวังสูงคนที่มีความคาดหวังสูงค่ะเมื่อคาดหวังอะไรไว้แล้วค่ะก็อยากที่จะทำให้มันสำเร็จจริงๆนะคะ มีไพ่ The Holy King ค่ะแฟนเก่าของเราบางคู่บางคนเองอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันก็ได้นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุห่างจากเพื่อนๆมากๆเลยนะคะห่างจากเรามากๆเลย10 ปีค่ะอาจจะเป็นคนที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่นะคะหรือว่า มีความภูมิฐานเนาะนะคะบางคนอาจจะดูแบบ วางตัวดีนะคะวางตัวเป็นวางตัวเก่งหรือบางคนอาจจะมี อารมณ์แบบอินดี้นะคะแบบโลกส่วนตัวสูงนะคะบางคนอาจจะดูแบบปลีกตัวปลีกวิเวกนะคะเป็นคนที่แบบดูเหมือน จะเป็นคนที่ออกสังคมเก่งแต่ว่าอีกมุมนึงค่ะเป็นคนที่ฉันก็มีพื้นที่ของฉันนะคะฉันก็จะอยู่ในโลกของฉันนี่แหละนะคะพอฉันเข้ากลับมาอยู่ในโลกของฉันคือฉันก็ไม่อยากที่จะให้ใครเข้ามายุ่งหรือว่าเข้ามาในพื้นที่ของฉันนะคะ ลักษณะของคนที่มีอารมณ์ศิลปินสูงนั่นเองนะคะ บางคู่บางคนนะคะคนรักอาจจะเป็นคนที่แบบดู อารมณ์ศิลปินสูงเนาะนะคะ เขายังอาจจะทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับการรับราชการนะคะหรือเป็นครูบาอาจารย์ค่ะหรือคนที่คอยให้ความรู้ผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นศิลปินก็ได้นะคะเป็นนักประพันธ์นักกวีนักคิดนักเขียนนะคะ มีไพ่สองเหรียญมาด้วยนะคะสื่อถึงลักษณะของ การตัดสินใจการลังเลใจนะคะการหมุนเงินช่วงนี้อาจจะกำลังหมุนเงินอยู่ก็ได้นะคะ บางคู่บางคนเองนะคะไพ่สองเหรียญสื่อถึงการปรับตัวนะคะแล้วก็บางคนเองนะคะอาจจะอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกอยู่นะอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ไพ่สองเหรียญนะคะสื่อถึงคนที่เกิดความลังเลใจนะคะการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ยังลังเลอยู่เหมือนกันนะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะแบบโอเคอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะขอขยาย1ใบให้2เหรียญเพิ่มเติมค่ะ9เหรียญ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ enjoy กับการใช้ชีวิตอยู่นะคะแฟนเก่าของเราบางคนเองนะคะเขาโสดนะคะบางคนเขาโสดแต่ไม่สนิทนะคะโสดแต่ไม่สนิทเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า คนคนนี้เป็นคนที่จะทำอะไรฉันต้องทำให้สำเร็จนะคะจะทำอะไรฉันต้องแบบฉันต้องเอาให้สุดนะคะแต่ไพ่เก้าเหรียญยังสื่อถึงว่าเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบมีความชอบหลายๆอย่างในชีวิตบางคนอาจจะชอบเล่นเจ็ตสกีบางคนอาจจะชอบปีนเขาบางคนอาจจะชอบทำอาหารบางคนอาจจะชอบท่องเที่ยวหรือว่าชอบออกสังคมนะคะชอบ hang out ไปปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงนะคะช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เขา enjoy การใช้ชีวิตโสดที่ไม่สนิทด้วยนะคะวงเล็บ มีไพ่ Nature มาด้วยนะคะแน่นอนสิ่งที่ทำให้เขายัง ลังเลใจหรือไม่ตัดสินใจใดๆอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งอะค่ะตอนนี้เขาห่วงชีวิตโสดอยู่ก็ได้นะคะ หากสมมติว่าเขาอะค่ะไม่ได้โสดเนาะนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เขาอะยัง enjoy กับการใช้ชีวิตอยู่คือยังอยากแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ มีไพ่ Nature ด้วยนอกเหนือจากเหตุผลนั้นนะคะก็คือคนคนนี้ค่ะเขายัง มีความเป็นห่วงใครสักคนหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการผูกพันนะคะ ความผูกพันที่มีต่อใครสักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคนที่เขายังคิดถึงอยู่ นึกถึงอยู่ ติดบ่วงติดห่วงด้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ หรือคนที่เขายังผูกพัน บางคนมีเรื่อง 18 บวกด้วยกันแล้วด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะสื่อถึงคนที่ มีพลังงานที่ดึงดูดกันเนาะนะคะ บางคนอาจจะมีแรงดึงดูดกันแบบได้รวดเร็วอะนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะแบบมีความทุกข์ใจได้ด้วยนะคะ ในด้านของความรู้สึกอะค่ะ ในด้านของความสัมพันธ์นะคะ มันมีทั้งความทุกข์และความสุข นะคะ ในเวลาเดียวกันนะ แฟนเก่าของเพื่อนๆบางคนเองอาจจะเป็นชาวมังกรลัคนามังกรเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนเองนะคะ ในช่วงเวลานี้แม่หมอมองนะคะว่าเขาเจอใครสักคนหนึ่งแหละนะคะ แต่ว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดนะคะ ที่ยังไม่ใช่ที่สุดค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งค่ะ เขาหวงแหนชีวิตโสดนะคะ หรือชีวิตที่เป็นอิสระของเขานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหากเขาสามารถฝากข้อความผ่านคลิปนี้ได้นะคะ เขาอาจจะเคยมีข้อความค่ะที่เขาอยากจะฝากบอกเรานะคะ ตอนนี้อยู่เนาะนะคะ แล้วก็เขาอยากฝากบอกค่ะ เขาอยากส่งข้อความมาแต่เขาส่งมาไม่ได้นะคะ เขาส่งไม่ถึงนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเขาฝากข้อความได้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆคะ ขอข้อความจากเขากันนะคะ มีไพ่9เหรียญใบที่2แล้วนะคะ มีไพ่8ไม้เท้าค่ะ มีไพ่2ถ้วย มีไพ่ Temperance ค่ะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ค่ะเขาอาจจะเป็นโสดอยู่เนอะนะคะ หรือว่าการกลับมา ใช้ชีวิตของตัวเองในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างโอเคในชีวิตของเขาเนอะนะคะ ในหัวใจของเขานะคะ ก็ยังคงมีเพื่อนๆอยู่นะ อดีตที่ผ่านมาเขาก็พยายามปรับตัวนะคะ ปรับตัวจาก สิ่งต่างๆที่เคยมีร่วมกันเนอะนะคะ พอมันได้เกิดการห่างกันออกมาแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเขาก็พยายามปรับตัวที่จะยอมรับมันนะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาปรับตัวกับสถานการณ์ที่ตัวเองยืนอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ในหัวใจนะคะ แม่หมอมองว่า เขาอาจจะยังคิดถึงเราอยู่เนอะนะคะ เขาอยากฝากบอกนะว่าเขารู้ใจตัวเองค่ะ ว่าเขา รักแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคือคนที่น่ารักสำหรับเขาเสมอเนอะนะคะ บางคนอาจจะเคยดูแลนะคะ เอาใจใส่แล้วก็เข้าใจในตัวของเขาอยู่เสมอนะคะ ในขณะเดียวกันความรู้สึกที่มีค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาต้องเก็บเอาไว้แล้วก็ซ่อนเอาไว้ในก้นลึกของหัวใจนะคะไพ่เด็กถือถ้วย คือคนที่เก็บและซ่อนความรู้สึกเอาไว้ข่มความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความรู้สึกนั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะสามารถบอกใครได้หรือบอกให้กับเรารับรู้ได้ก็เป็นไปได้เนาะนะคะ มีไพ่8ไม้เท้าอยากคุยด้วยนะคะ บางครั้งบางเวลาที่คิดถึง บางครั้งบางเวลาที่เหงานะคะ ก็อยากคุยด้วยนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าเราบล็อกเขาไหมนะคะ หรือเขาบล็อกเราหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะไม่กล้าที่จะส่งข้อความมาเนาะนะคะ เพราะเหมือนกับในใจลึกๆค่ะก็อยากคุยนะคะ หรือแอบหวังด้วยนะว่าสักวันหนึ่งจะกลับมาคืนดีกันได้นะคะ แต่อีกแง่นึงอะค่ะของความรู้สึกของเขา เขาก็พยายามยอมรับนะคะในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ในสถานการณ์ที่เราทั้งคู่ได้แยกกันหรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ในอดีตอาจจะมีข้อความอะไรนะคะ หรือความรู้สึกในก้นลึกของหัวใจของเขาที่เขาไม่เคยบอกเราเนาะนะคะ เรามาดูกันว่าในใจลึกเขารู้สึกยังไงกันคะ5เหรียญ 2ดาบ 8ไม้ อัศวินถือ ขอโทษค่ะ 6ไม้นะคะ 7ดาบ ขอขยายใบหนึ่งค่ะ The Old King นะคะ ข้อความลึกๆนะคะ ในส่วนลึกของหัวใจที่เขาไม่เคยบอกเรานะคะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกของเขานะคะ ก็คือความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขามีความลังเลใจนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตกับเพื่อนๆ เขาเกิดความลังเลใจเนาะนะคะ ในการพูดคุยอยู่เสมอ คุยกันในทุกๆวัน แต่ทำไมเขารู้สึกว่ามันมีความลังเลใจเกิดขึ้นนะคะ Six of Wands สื่อถึงความห่างกัน บางคนอาจจะต้องห่างกันไหม บางคนอาจจะมีเรื่องของระยะทางที่เข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะ ถ้าคู่ไหนที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาลังเลใจค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องของระยะทางนั่นเองนะคะ มีไพ่7ดาบเข้ามาขยายได้โอคิงนะคะ สื่อถึงว่าในใจลึกๆค่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันมีอะไรซ่อนอยู่นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาต้องไปหาคำตอบ มีอะไรบางอย่างค่ะที่มันหยุดชะงักไปนะคะ The Old King หากความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ มันไม่มีการพัฒนาสักทีนึงนะคะ สิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาก็อยากหาคำตอบเหมือนกัน คือเขาอยากรู้นะคะว่าทำไมนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกเราในอดีตนะคะ มันถึงไม่สามารถที่จะ เดินไปถึงปลายทางได้สักทีหนึ่งหรือทำไมเขาถึงต้องรู้สึกคำถามเหล่านี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาให้เราไปหมดแล้วนะคะ สิ่งที่เขาให้เรามาหมดแล้วค่ะ5เหรียญเขาอาจจะเคย ทุ่มเทนะคะ ให้กับเราทั้งหมดแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาให้เราค่ะมันเหมือนกับ มัน ให้หมดอะให้หมดเท่าที่เขาจะให้ได้แต่สิ่งที่เขาได้รับตอบกลับอะค่ะมันไม่ได้เท่าที่ใจเขาต้องการเขาก็รู้สึกเฟลนะคะรู้สึกผิดหวังในใจลึกๆเนาะนะคะ อีกกรณีนะคะมองว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะคะ เขาไม่มั่นใจ นะคะเขาไม่มั่นใจเขารู้สึกถึงความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์เขารู้สึกถึง เราทั้งคู่มีอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้บอกกันหมดทุกเรื่องนะคะมีอะไรบางอย่าง ที่ ทำอะไรแล้วเขารู้สึกถึงความไม่ซื่อสัตย์นะคะอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนก็ได้หรือเป็นเขาก็ได้นะคะพลังงานหน้าไพ่สามารถสลับฝั่งกันได้เป็นไวเบอร์ซ่าเพื่อนๆลองสลับดูนะคะประมาณนี้ ในความรู้สึกที่ไม่มั่นใจหรือไม่มั่นคงในใจลึกของเขาแต่เขาอยากคุยด้วยเนาะนะคะ เขาอยากคุยด้วยเพื่อจะไปหาคำตอบจากความรู้สึกที่ค้างคาใจในหัวใจของเขาอะค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานเอาคำในปักนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะและแฟนเก่ามีเกณฑ์ที่จะได้กลับมารีเทิร์นกันไหมคะ มี6ดาบค่ะ มี5ไม้เท้าค่ะ มี7ถ้วยค่ะ มี1ถ้วยค่ะ มีไพ่ Justice ค่ะ ขอขยายใบหนึ่งได้ไหมคะขอขยายใบหนึ่งนะคะ มีไพ่ Temperance ค่ะ โอเค พลังงานแล้วคำนะคะในฝั่งของเพื่อนๆเองได้เป็นไพ่6ดาบและ5ไม้เท้าเนาะนะคะ เพื่อนๆบางคนเองอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเดินออกมาไกลแล้วไหมเนาะนะคะ6ดาบ บางคนมองว่าฉันออกมาไกลแล้ว ฉันเดินทางออกมาเกือบจะถึงอีกฝั่งหนึ่งของเกาะแล้วนะคะเห็นไหมพายเรือจะถึงเกาะข้างหน้าแล้วอะค่ะ เนาะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าในอดีตอะค่ะมันมีความ ไม่ลงรอยซึ่งกันและกันมันมี ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอยู่เสมอ บางคู่บางคนเองอาจจะมีการทะเลาะกันอยู่บ่อยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นนะคะมันเป็น เรื่องราวที่มันยังจูนกันไม่ติดสักทีหนึ่งเนาะนะคะเพื่อนๆบางคนเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ในฝั่งของเขาล่ะได้เป็นไพ่1ถ้วยนะคะแล้วก็ justice มี1ถ้วยมากับ justice แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าเขายังมีความรู้สึกให้กับเรามากๆค่ะ ความรู้สึกที่มีภายในนะคะ มันล้นใจออกมาหมดแล้วอะนะคะ ใจลึกๆก็อยากเริ่มต้นใหม่เนาะนะคะ เขาอยากขอโอกาสนะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่ ในอดีตนะคะเป็นคนที่ดูแลแล้วก็รักเขามากๆเนาะนะคะ บางคนอาจจะทุ่มเท บางคนอาจจะเสียสละนะคะ หลายๆอย่างนะคะเพื่อความรักนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยสื่อถึงคนที่ มีความปิติยินดี แล้วก็ปลาบปลื้มนะคะ เขารู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ ยินดีนะคะที่ได้รับ การกระทำการดูแล take care แบบนั้นเนาะนะคะ แล้วก็ ในใจก็อยากเริ่มต้นใหม่นะเนี่ยนะคะ แต่มากับ justice คืออะไรเอ่ย คือความชัดเจน คือการตัดสินใจนะคะ การเริ่มต้นใหม่ที่อยากได้รับความชัดเจน การพูดคุย การทำข้อตกลงอะไรบางอย่าง ร่วมกันที่ต้องชัดเจนนั่นเอง นะคะ มีไพ่อะ keyword คือไพ่7ถ้วยเนาะนะคะ แล้วก็ temperance ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะ return ไหม มองว่ามีเกณฑ์ที่จะ return นะคะ แต่ในการกลับมา return นั้นนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของ การเรียนรู้กันไปก่อน หรือต้องปรับตัวกันก่อน นะคะ แล้วค่อยมาคุยกันว่าสถานการณ์หรือว่าสถานะเนี่ยเราจะ ยังไงใช่ไหมคะไพ่7ถ้วยคือเป็นลักษณะของการขอเวลาคิด ขอคิดดูก่อน หรือ อย่างมากๆเลยก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็นตัวเลือกเนาะเป็นคนคุย เป็นคนรู้จักกันคุยกันไปก่อน เรียนรู้กันไปก่อน ปรับตัวกันก่อนนะคะ แล้วค่อยตกลง ประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หากเพื่อนๆต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็หากได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ อย่าเก็บไปคิดมาก ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพราะเราอยากจะส่องเขาก็พอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ